พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม สัปดาห์ที่ 3 เทศกาลมหาพรต บทอ่าน จากหนังสือประกาศกโฮเชยาบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 6 มาเถิด พวกเราจงกลับไปหาองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงฉีกและจะทรงรักษาเราให้หาย พระองค์ทรงโบยตีและจะทรงพันบาดแผลให้เรา อีก2 วันพระองค์จะทรงให้เราฟื้น วันที่3จะทรงทำให้เราลุกขึ้น แล้วเราจะมีชีวิตอยู่เฉพาะพระพักตร์ พวกเราจงรู้จัก จงรีบรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด พระองค์จะเสด็จมาอย่างแน่นอนเหมือนรุ่งอรุณ จะเสด็จมาหาเราเหมือนฝน เหมือนฝนต้นฤดูใบไม้ผลิที่รดพื้นแผ่นดิน องค์พระผู้เป็นเจ้ากล่าวว่า เอฟราอิมเอ๋ย เราจะทำอย่างไรดีกับท่าน ยูดาห์เอ๋ย เราจะทำอย่างไรดีกับท่าน ความรักของท่านเป็นเหมือนเมฆในยามเช้า เหมือนน้ำค้างที่หายไปตั้งแต่เช้าตรู่ ดังนั้น เราจึงใช้บรรดาประกาศกให้ทุบเขาทั้งหลายจนแหลกลาน เราใช้คำพูดจากปากของเราฆ่าเขา คำพิพากษาของเราจะออกมาเหมือนแสงสว่าง เพราะเราต้องการความรักมั่นคง ไม่ประสงค์การถวายบูชา เราต้องการรู้จักพระเจ้ามากกว่าเครื่องเผาบูชา บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่ 18 ข้อ 9 ถึง 14 เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสเล่าเรื่องอุปมานี้ให้บางคนที่ภูมิใจว่าตนเป็นผู้ชอบธรรมและดูหมิ่นผู้อื่นฟังว่า มีชายสองคนขึ้นไปอธิษฐานภาวนาในพระวิหาร คนหนึ่งเป็นชาวฟาริสี อีกคนหนึ่งเป็นคนเก็บภาษี ชาวฟาริสียืนอธิษฐานภาวนาในใจว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระองค์ ที่ข้าพเจ้าไม่เป็นเหมือนมนุษย์คนอื่นที่เป็นขโมย อยุติธรรม ล่วงประเวณี หรือเหมือนคนเก็บภาษีคนนี้ ข้าพเจ้าจำศีลอดอาหารสัปดาห์ละ2 วัน และถวาย1 ใน 10ของรายได้ทั้งหมดของข้าพเจ้า ส่วนคนเก็บภาษียืนอยู่ห่างออกไป ไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ได้แต่ค่อนอกพูดว่า ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าคนบาปด้วยเถิด เราบอกท่านทั้งหลายว่า คนเก็บภาษีกลับไปบ้านได้รับความชอบธรรม แต่ชาวฟาริสีไม่ได้รับ เพราะว่าผู้ใดที่ยกตนขึ้นจะถูกกดให้ต่ำลง ผู้ใดที่ถ่อมตนลงจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระอัศทาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ พระยาเวห์ไม่ทรงมองอย่างมนุษย์มอง มนุษย์มองแต่รูปร่างภายนอก แต่พระยาเวห์ทรงมองจิตใจ 1 ซามูเอลบทที่ 16 ข้อ 7พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าตอนนี้น่าจะเป็นหัวข้อของบทอ่านทั้งสองบทของวันนี้เลยทีเดียว ในบทอ่านที่หนึ่งประกาศกโฮเชยากล่าวถึงประชากรอิสราเอล ซึ่งกลัวว่าพระยาเวห์จะทรงลงโทษและทอดทิ้งตน จึงชักชวนกันให้กลับมาหาพระองค์ แต่การกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับที่ฉาบฉวย ไม่ใช่การกลับใจแท้จริง เพราะพระยาเวห์ตรัสว่าเอฟราอิมเอ๋ยเราจะทำอย่างไรดีกับท่าน ยูดาห์เอ๋ยเราจะทำอย่างไรดีกับท่าน ความรักของท่านเป็นเหมือนเมฆในยามเช้าเหมือนน้ำค้าง ที่หายไปตั้งแต่เช้าตรู่ ประชากรของพระยาเวห์แสดงความรักของพวกเขาต่อพระองค์ ด้วยการถวายเครื่องบูชา แต่ความรักของพวกเขาสูญหายไปอย่างรวดเร็ว เหมือนเมฆและน้ำค้างในยามเช้า ที่เหือดหายไปเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มทอแสง องค์พระผู้เป็นเจ้ามิได้มองแค่การถวายบูชาภายนอก ที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขากลับใจ แต่พระองค์ทรงล่วงรู้ในจิตใจของพวกเขาว่า พวกเขากลับใจจริงหรือไม่ พระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาพูดถึงคำอุปมา ที่พระเยซูเจ้าทรงเล่าเพื่อเป็นบทสอนแก่บางคนที่ภูมิใจว่า ตนเป็นผู้ชอบธรรมและดูหมิ่นผู้อื่น พระองค์ทรงเล่าว่ามีบุรุษสองคนเข้าไปภาวนาในพระวิหาร คนหนึ่งเป็นฟาริสีส่วนอีกคนเป็นคนเก็บภาษี สังคมสมัยนั้นมองว่าฟาริสีคือผู้ชอบธรรม เพราะถือกฎบัญญัติอย่างเคร่งครัด ส่วนคนเก็บภาษีโดยอาชีพถูกมองว่าเป็นคนบาป แม้ในความเป็นจริงเขาอาจเป็นคนดีก็ได้ นี่คือสิ่งที่มนุษย์มอง ทั้งสองคนเข้าไปภาวนาในพระวิหารด้วยท่าทีที่แตกต่างกัน วิธีภาวนาของพวกเขาสะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์ ที่พวกเขามีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าและเพื่อนมนุษย์ในชีวิตจริง ในการภาวนาพวกเขาพูดความจริงเกี่ยวกับชีวิตของพวกเขาเอง ฟาริสีพูดว่าเขาไม่ขโมยของของใคร ไม่เป็นคนอยุติธรรม ไม่ล่วงประเวณี จำศีลอดอาหารสัปดาห์ละ2 วัน ถวาย1 ใน 10ของรายได้ทั้งหมด พฤติกรรมของเขาเป็นพฤติกรรมที่ดีและน่าชื่นชม และเขาก็ขอบคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เขาเป็นเช่นนั้น แต่สิ่งที่เขาทำผิดพลาดก็คือนำตนไปเปรียบกับคนอื่นและถือว่า ตนดีกว่า ทำตนเป็นผู้พิพากษาคนอื่น ดีกว่าคนเก็บภาษีที่กำลังภาวนาอยู่ใกล้ๆนั้นด้วย ส่วนคนเก็บภาษีพูดเพียงคำเดียวว่าข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงพระกรุณาต่อข้าพเจ้าคนบาปด้วยเถิด เขามองแต่บาปของตนไม่เอาตนไปเปรียบเทียบกับใคร เมื่อเล่าเรื่องนี้แล้วพระเยซูเจ้าทรงสรุปว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนเก็บภาษีกลับไปบ้านได้รับความชอบธรรม แต่ชาวฟาริสีไม่ได้รับ เพราะว่าผู้ใดที่ยกตนขึ้นจะถูกกดให้ต่ำลง ผู้ใดที่ถ่อมตนลงจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น นี่แหละครับความคิดขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ไม่เหมือนกับความคิดของมนุษย์ โปรดทรงพระเมตตาเถิดพระเจ้าข้าเพราะข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาป ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน